ข่าวจากหน่วยงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ครับคุณผู้ฟังครับจากทาง BIOTEC สวทช.ครับ BIOTEC หรือศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ครับร่วมกับบริษัท BIOMED เทคโนโลยีโฮลดิ้งประเทศไทยจำกัดและสมาคมจุลินทรีย์ลำไส้ฮ่องกงหรือ HKSGM ได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือทางการวิจัยและวิชาการเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและผมก็ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยมีจุดประสงค์ในการศึกษาวิจัยแลกเปลี่ยนองค์ความรู้พัฒนานวัตกรรมเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมด้านจุลินทรีย์และโปรไบโอติกในประเทศไทยครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับคุณฟังครับว่าร่างกายมนุษย์นั้นประกอบด้วยเซลล์จำนวนมากกว่า100ล้านล้านเซลล์แต่เซลล์มนุษย์แท้จริงนั้นมีเพียง30ล้านเซลล์ครับที่เหลืออีกกว่า100ล้านล้านเซลล์เป็นเซลล์ของจุลินทรีย์ซึ่งอาศัยอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายของเราเมื่อจุลินทรีย์เหล่านี้อาศัยอยู่รวมกันเป็นระบบนิเวศขนาดใหญ่ก็จะเรียกว่าไมโครไบโอมซึ่งหมายถึงสังคมจุลินทรีย์ครับเช่นไมโครไบโอมในลำไส้ก็จะประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ชนิดต่างๆมีความหลากหลายในแต่ละบุคคลครับ จุลินทรีย์ที่พบในระบบทางเดินอาหารเหล่านี้มีทั้งชนิดดีที่ช่วยทำหน้าที่ย่อยอาหารเสริมการเผาผลาญดูแลระบบภูมิคุ้มกันสังเคราะห์วิตามินและช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายสมองและอารมณ์และกลุ่มจุลินทรีย์ที่ก่อโรคเมื่อองค์ประกอบของไมโครไบโอมมีความสมดุลจะส่งผลให้การทำงานของร่างกายเป็นปกติแต่หากเกิดการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบของไมโครไบโอมทำให้เกิดการเสียสมดุลจะสามารถก่อให้เกิดโรคหรือความผิดปกติได้ครับดร.วรรณพวิเศษสงวนครับผู้อำนวยการของทาง BIOTEC สวทช.อาจารย์ได้เปิดเผยนะครับว่าทีมวิจัยจาก BIOTEC มีการศึกษาเรื่องไมโครไบโอมในเชิงลึกด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีฐาน มัลติโอมิกส์ครับที่ครอบคลุมทั้งองค์ความรู้ไมโครไบโอมการตอบสนองของสิ่งมีชีวิตที่ระดับยีนและเมตาบอไลต์เพื่อนำมาศึกษาความสำคัญ และปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มประชากรแบคทีเรียในลำไส้ต่อระบบภูมิคุ้มกันของสิ่งมีชีวิต องค์ความรู้และเทคโนโลยีฐานที่ได้พัฒนาขึ้นช่วยให้การศึกษาไมโครไบโอมมีความแม่นยำและละเอียดลึกมากขึ้นช่วยให้การวิจัยและพัฒนาด้านไมโครไบโอมสามารถนำมาสู่การใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนความเข้าใจการอยู่รวมกันของกลุ่มจุลินทรีย์กับเซลล์เจ้าภาพหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เราสามารถออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อปรับเปลี่ยนและควบคุมให้จุลินทรีย์มีคุณสมบัติหรือเป็นแหล่งผลิตสารชีวภาพที่อุตสาหกรรมหลากหลายประเภทที่เราต้องการได้ในปัจจุบันการวิจัยไมโครไบโอมในมนุษย์มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วมีงานวิจัยที่แสดงให้เห็นถึงผลของอาหารที่มีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงไมโครไบโอมในลำไส้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงการทำงานของร่างกายสุขภาพและการเป็นโรคของมนุษย์ ก็แทบจะกล่าวได้ว่า ไมโครไบโอมเกี่ยวข้องกับการทำงานในร่างกายทุกส่วนของมนุษย์ครับซึ่งนำมาสู่การวิจัยและพัฒนาจุลินทรีย์เสริมสุขภาพหรือที่เราคุ้นหูกันนะครับนั่นก็คือโพรไบโอติกส์ครับนอกจากนี้นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2561 ยังมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการระดับนานาชาติชื่อว่า Cell Journal ครับได้มีการเผยแพร่เรื่องการมีไมโครไบโอมในลำไส้ที่แตกต่างกันของประชากรแต่ละภูมิภาคเนื่องจากอาหารที่บริโภคเข้าไปในร่างกาย BIOTEC สวทช. แล้วก็ BIOMED นะครับผู้ประกอบการและ HKSGM สมาคมจุลินทรีย์ลำไส้ฮ่องกงนะครับได้จับมือร่วมวิจัยพัฒนานวัตกรรมโปรไบโอติกส์ที่เหมาะกับประชากรไทยโดยมุ่งศึกษารูปแบบไมโครไบโอมของประชากรไทยโดยพิจารณาจากปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ที่หลากหลายและพฤติกรรมการบริโภคอาหารแต่ละพื้นที่โดยข้อมูลการศึกษาเชิงลึกที่ได้จากการวิเคราะห์ไมโครไบโอมจะนำมาใช้พัฒนาสูตรผลิตโปรไบโอติกส์และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆซึ่งออกแบบมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะครับทั้งนี้ทั้ง3ฝ่ายยังจะมีการศึกษาสายพันธุ์จุลินทรีย์เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกที่ปรับให้เหมาะกับความต้องการที่แตกต่างกันของประชากรไทยครับอาจารย์วรรณพบอกนะครับว่า BIOMED มีความเชี่ยวชาญที่ครอบคลุมตั้งแต่การคัดเลือกสายพันธุ์จุลินทรีย์การทดสอบคุณสมบัติของโปรไบโอติกการพัฒนากระบวนการผลิตเซลล์จุลินทรีย์โปรไบโอติกในระดับห้องปฏิบัติการและขยายขนาดการผลิตผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกในระดับอุตสาหกรรมที่ครอบคลุมทั้งกระบวนการต้นน้ำและกระบวนการปลายน้ำได้แก่การผลิตเซลล์ด้วยการหมักแบบเหลวครับการเก็บเกี่ยวเซลล์การทำแห้งนะครับและการพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกที่มีคุณลักษณะตามสเปคที่กำหนดภายใต้มาตรฐาน GMP สำหรับใช้เป็นสารเสริมอาหารในมนุษย์ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อความร่วมมือในครั้งนี้ครับสำหรับ BIOMED ในประเทศไทยนั้นมีนายแพทย์พิชัยนำสิริกุลและนายวันวนัทมาอินดำรงตำแหน่ง Chairperson และ CEO ตามลำดับมีบริษัทแม่อยู่ที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงซึ่งเก็บสะสมฐานข้อมูลจุลินทรีย์มากว่า 20 ปีทั้งของคนในประเทศไทยและประเทศอื่นๆทั่วโลกและยังมีผู้ถือหุ้นที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นอาลีบาบาคุ้นหูใช่ไหมครับ Chinese University of Hong Kong และ Gobi Partners ครับวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนของบริษัทก็มี 3 แนวทางด้วยกันนะครับแนวทางที่ 1 คือเพิ่มจำนวน sample size ของตัวอย่างจุลินทรีย์ 2 คือทำงานวิจัยที่ครอบคลุมกลุ่มโรคมากขึ้นและ 3 คือ explore ครับหรือว่าสำรวจแนวทางการรวมโปรไบโอติกกับ ingredients อื่นๆเช่นเห็ดสมุนไพรโดยปัจจุบันในประเทศไทยทางบริษัทได้ให้บริการการตรวจจุลินทรีย์ในลำไส้ทำให้ทราบว่าโปรไบโอติกสายพันธุ์ใดที่พร่องไปในร่างกายของผู้รับการตรวจซึ่งจำหน่ายคู่กับโปรไบโอติกทั้งแบบเฉพาะบุคคลและก็ยังมีโปรไบโอติกแบบทั่วไปด้วยครับโดยเลือกสายพันธุ์โปรไบโอติกแตกต่างกันตามกลุ่มอาการที่ต้องการการดูแลซึ่งคิดค้นสูตรจากฐานข้อมูลจุลินทรีย์ของคนในประเทศไทยโดยเฉพาะครับคุณวันวนัทมาอิน CEO ของทาง BIOMED นะครับได้กล่าวเสริมครับว่านโยบายของกลุ่มบริษัท BIOMED เน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการให้บริการ บนแนวคิด Scientific และ Precision Base ครับกล่าวคือ Solution ทุกอย่างที่บริษัทนำเสนอต้องมีที่มาที่ไปรองรับอย่างชัดเจน และพิสูจน์ได้ ด้วยเหตุนี้ครับ BIOMED ฮ่องกงจึงได้ทุ่มเทงบประมาณ และบุคลากรไปกับการทำวิจัยเกี่ยวกับลักษณะจุลินทรีย์ที่เชื่อมโยงกับกลุ่มโรคผื่นแพ้ผิวหนังสะเก็ดเงิน โรคทางสมองรวมไปถึงการบรรเทาอาการของโรคดังกล่าวด้วยครับด้วยการให้กลุ่มตัวอย่างรับประทานโปรไบโอติกสายพันธุ์ต่างๆที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยบรรเทาโรคดังกล่าวได้และดูลักษณะการเปลี่ยนแปลงของจุลินทรีย์ควบคู่ไปกับการสังเกตอาการซึ่งงานวิจัยทั้งหมดก็ได้รับการตีพิมพ์ลงวารสารการแพทย์แล้วครับโดยความร่วมมือด้านวิชาการและการวิจัยระหว่าง BIOTEC สวทช BIOMED รวมถึง HKSGM ในประเทศไทยนั้นก็จะใช้ methodology หรือวิธีการที่ใกล้เคียงกับการวิจัยที่ทำสำเร็จแล้วในฮ่องกงแต่ปรับเปลี่ยนในบางส่วนเพื่อความเหมาะสมสำหรับงานวิจัยในไทยซึ่งต้องอาศัยความรู้ความเชี่ยวชาญจาก BIOTEC มาประกอบกันเนี่ยนะครับทำให้ร่นระยะเวลาการทำวิจัยรวมถึงทรัพยากรแต่ยังคงไว้ซึ่งแนวทางการนำไปสู่ข้อสรุปด้านจุลินทรีย์ที่เหมาะสมกับคนไทยนอกจากนี้ทั้ง3ฝ่ายก็จะร่วมกันเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจุลินทรีย์และโปรไบโอติกให้กับผู้บริโภคชาวไทยครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมการขยายตัวธุรกิจโปรไบโอติกให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพและช่วยให้ผู้บริโภคตระหนักรู้ว่าแท้จริงแล้วโปรไบโอติกนั้นมีประโยชน์มากมายกว่าเพียงแค่เรื่องการขับถ่ายเท่านั้นนะครับ